ข่าวด่วนทุกคน แม่เฟิร์นเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยซึ้งกันไปตามๆกันเลยนะครับล่าสุดทุกคนทางด้านแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังครับที่มีผู้ติดตามหลายล้านครับทุกคนได้โพสต์ครับรูปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าโผกอดนะครับและเขียนข้อความครับเอาไว้เนี่ยบอกว่าลูกสาวคนแรกและคนเดียวนะครับทุกคนนี่คือข้อความสั้นๆแต่ล้นไปด้วยความหมายครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่เฟิร์นครับร่วมงานกับคนมาเยอะมากๆถ้าทุกคนได้ดูดีๆนะครับตั้งแต่แม่เฟิร์นเข้าวงการค้าขายออนไลน์มาแม่เฟิร์นร่วมงานกับอินฟลูเอนเซอร์กับศิลปินดาราเนี่ยมาเยอะมากๆหลายต่อหลายคนครับแต่แม่เฟิร์นไม่เคยโพสต์ถึงใครแบบนี้และรับใครเป็นลูกสาวจริงๆแบบนี้ครับทุกคนลูกสาวคนแรกและคนเดียวโอ้โหทุกคนคำนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับคนคนหนึ่งเนาะที่ให้โอกาสน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของน้องเลยกับกังนัมคลินิกแล้วก็ได้มีการไลฟ์หลายๆครั้งแล้วก็แม่เฟิร์นก็เมตตาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายๆอย่างครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวต่างประเทศมาซื้อของมาฝากที่เป็น signature ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ หลายต่อหลายครั้งครับทุกคนที่เราได้เห็นเนาะโดนอุ๋งอิ๋งตกไปอีกหนึ่งคนครับทุกคนเอาสั้นๆง่ายๆเลยว่าเวลาที่เจอน้องด้านหน้าเวทีหรือว่าเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตามสถานที่ต่างๆหรือว่า เจอน้องแบบตัวเป็นๆแบบนี้ครับทุกคนน้องจะมีความน่ารักครับแล้วเป็นคนเหมือนเด็กบ้านๆคนหนึ่งแววตาใสซื่อนะทุกคนก็เลยทำให้แม่เฟิร์นนี่แหละนะครับรักและก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับมันไม่ใช่คำที่แบบใครก็จะพิมพ์มาได้ครับทุกคนกับคำว่า ลูกสาวคนแรกและคนเดียวนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าแม่เฟิร์นนะครับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเนี่ยมีลูกชายสองคนใช่ไหมครับและเขาไม่มีลูกสาวนะเขาก็รักแล้วก็เอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้จริงๆเหมือนที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับรักแล้วก็เอ็นดูน้องนั่นแหละครับทุกคนนะปังมากๆนะครับแล้วก็แม่เฟิร์นนะครับเอ่ออย่างที่บอกว่าเร็วๆนี้ล่าสุดเนี้ยก็คือได้มีการซื้อของมาฝากอุ๋งอิ๋งอ่ะคือทุกคนไปสังเกตดูนะของฝากอ่ะ เป็นของฝากที่เกี่ยวกับผู้หญิงหมดเลยนะ ถ้าทุกคนไปลองดูดีๆนะแล้วก็หอบให้อุ๋งอิ๋งแบบทั้งหมดเลยอ่ะแปลว่าเขาไปต่างประเทศเนี่ยเขาก็นึกถึงแต่อุ๋งอิ๋งคนเดียวนะเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนั้นเขาโอ้โหให้ตุ๊กตาให้อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะเยอะมากๆครับทุกคนเนาะก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆแล้วก็นี่แหละเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตกของจริงไปแล้วสำหรับแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับและอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ข้อความที่ใครจะมาโพสต์กันได้ง่ายๆนะบอกว่าเป็นลูกสาวคนแรกแล้วก็ลูกสาวคนเดียวแบบนี้ นะครับทุกคนไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แม่เฟิร์นนะที่โดนตกตอนนี้หลายคนโดนตกไปแล้วเหล่าบรรดาพี่ๆในวงการบันเทิงที่เจออุ๋งอิ๋งหรือว่าได้ไปดูน้องด้านหน้าเวทีเนี่ยก็โดนน้องตกไปหมดแล้วนะครับทุกคนตกในความแบบน่ารักในความแบบต้องมนต์สะกดของน้องนะครับอ่าอย่างเมื่อวานนี้เนาะก็มีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยว่าโอ้โห ไม่เคยเจอใครแล้วก็อยากจะไปดูแบบนี้มาก่อน แล้วล่าสุดเขาก็ได้ไปดูอุ๋งอิงอีกแล้วนะ เห็นได้มีการลงคลิปไปเมื่อเช้านี้นะครับ ทุกคนก็เหมือนกับว่าไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่วัดบางปิ้งด้วยใช่ไหมครับเนาะอ่ะทุกคนครับ เนี่ย เกิดมาไม่เคยทำแบบนี้กับใครเห็นไหมครับ แม่เฟิร์นน่ะ เห็นไหมครับทำกระเป๋าให้กับน้อง ด้วยตัวเองซึ่งเขามีลูกน้องเยอะมากเลยนะเขามีโกดังเขามีนู่นนี่นั่นแต่ว่าเขามีลูกน้องเยอะมากแต่ทีเนี้ยดูเขาตั้งใจทำสิครับทุกคน ทำกระเป๋าอะ ให้กับอุ๋งอิงเองเลยนะครับ โอ้โหนี่แหละทุกคนเนาะคือความรักที่ที่แบบบริสุทธิ์นะครับอย่างที่บอกว่าการทำแล้วมีความสุขอ่ะเหมือนโอ้ยเห็นมีพี่ๆคนหนึ่งที่บอกว่าอยากจะทำของไปให้อุ๋งอิงไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอะไรต่างๆที่เป็นของน่ารักน่ารักอ่ะเวลาเขานั่งทำด้วยมือตัวเองอ่ะเป็นกระเป๋าสานเนาะทุกคนถ้าตอนนั้นใครจำจำได้นั่งทำแล้วก็ยิ้มไปทำแล้วก็ยิ้มไปแล้วก็มีความสุขไปมันคืออะไรที่แบบนะมันมันคืออะไรที่แบบน้องเป็นคนที่มาทำให้วงการเนี้ยมันเกิดแต่สิ่งดีๆจริงๆสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะรวมถึงหลายๆวงการนะอย่างที่บอกว่าน้องเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนของประชาชนจริงๆอ่ะอย่างผู้หลักผู้ใหญ่นะทุกคนในแวดวงของการเมืองเขาก็ชื่นชมน้องกันเยอะแยะขอบคุณน้องที่มาเป็นความสุขนะครับให้กับคนไทยทั้งประเทศแบบนี้ครับทุกคนนะก็มีหลายคนที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับแล้วก็น้องเป็นคนที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะให้กับประเทศไทยจริงๆขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เลยเวลาที่น้องไปอยู่ตรงจุดไหนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไหนเนี่ยพ่อค้าแม่ขายก็ขายดีแบบสุดๆนะครับนี่คืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นตัวดึงดูดหรือว่าเป็นแม่เหล็กนะสามารถดึงดูดให้คนไปดูน้องเนี่ยได้แล้วก็ต้องมนต์สะกดดูแล้วอยากดูอีกดูแล้วอยากดูอีกอย่างแม่เฟิร์นเนี่ยจ้างแล้วก็อยากจ้างอีกจ้างแล้วก็อยากจ้างอีกวนไปอยู่แบบนี้ครับทุกคนเพราะว่าเขาอยู่ใกล้น้องและเขามีความสุขนะครับก็มีหลายโมเมนต์ครับที่แม่เฟิร์นทำเพื่อน้องนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการพาน้องอุ๋งอิงไปเที่ยวนะครับตามวัยอะไรแบบนี้ นะครับทุกคนแม่เฟิร์นก็คือแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรพา ลูกสาวเนี่ยนะครับไปเที่ยวอยู่ที่สยามถ้าทุกคนยังจำได้เนาะพาน้องไปเที่ยวสถานที่ต่างๆที่แบบเหมือนในวัยอุ๋งอิงควรได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะแม่เฟิร์นก็น่ารักมากจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิงนะครับทัศนคติแบบโอ้โหเกินวัยมากๆนะครับน้องเป็นคนที่ เอ่อ เวลาที่แบบว่าอยู่กับผู้ใหญ่น้องก็จะรู้จักนอบน้อมนะครับเวลาตอบสื่อก็นอบน้อมเวลาอยู่กับแฟนคลับก็นอบน้อมนะครับทุกคนคือให้ทุกคนถ่ายรูปแล้วก็ไม่เคยเร่งรีบหรือว่าไม่เคยอะไรเลยนะครับทุกคนน้องเนี่ยให้ใจแฟนคลับเสมอนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจครับแล้วก็ส่งกำลังใจครับไปให้ลูกสาวนะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันครับทุกคนอย่างที่บอกว่าตอนนี้อุ๋งอิงดังมากนะครับไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหนนะครับแฟนๆเนี่ยก็แห่นะครับให้กำลังใจน้องกันเยอะแยะมากมาย นะครับทุกคนเนาะอย่างเมื่อวานนี้เนาะงานบวงสรวงภาพยนตร์เนี่ยโอ้โห พอพอแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจน้องนะครับรอให้กำลังใจน้องทำขนมทำข้าวทำอะไรต่างๆไปฝากคือแบบโอ้เยอะมากจริงๆนะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มเนาะใครชื่นชอบแม่เฟิร์นบ้างก็ต้องบอกว่าเขาคือคือเขารักเนาะรักแบบด้วยใจบริสุทธิ์ของเขาอ่ะเขาก็อยากจะทำอะไรด้วยตัวเองมอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทุกคนเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการลงรูปนี้มาแล้วก็เขียนข้อความสั้นๆแต่ได้ใจความแบบสุดๆนะครับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่แบบว่าไม่ได้เผยความรู้สึกแบบนี้กับใครง่ายๆอย่างทุกคนไปไปดูกันเลยว่าเขาจ้างคนเยอะมากคนในวงการบันเทิงอ่ะเยอะมากๆนะครับแต่ ไม่เคยบอกรักใครแบบนี้นะสำหรับแม่เฟิร์นครับทุกคนเอาดีๆนะปังมากๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนก็ขอให้น้องปังๆดังๆปึ้งเปรี้ยงอย่างเมื่อวานนี้อิ่มไปเจอน้องก็น้องก็แบบน่ารักนะครับต้อนรับทุกคนนะครับดีมากๆจริงๆครับทุกคนแล้วก็ครอบครัวน้องก็น่ารักมากๆนะครับหนึ่งในผู้ร่วมคายอ้อลงทุนคายอ้อก็ฝากทุกคนด้วยเนาะเข้าไปแบบว่านะไม่ว่าจะมีข่าวคายอ้ออยู่ตรงไหนหรือว่าข่าวอุ๋งอิ๋งอยู่ตรงไหนเข้าไปดูเข้าไปแชร์เข้าไปเชียร์กันเยอะๆครับทุกคนเพื่อที่จะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นภาพยนตร์มหาชนในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนอุ้มอิ้มก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มฝากกดติดตามด้วยนะครับใกล้จะครบ สองแสน Subscribe แล้วก็ฝากพ่อๆแม่ๆช่วยดันช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสให้ถึง สองแสน Subscribe เร็วๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับแม่เฟิร์นนะครับ